สวัสดีครับเพื่อนๆที่ผู้ที่นิยมสะสมพระเครื่องครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามช่องลุงโตพระเครื่องครับ วันนี้ลุงโตก็ ขอเชิญทุกท่านนะครับมาชมความงามของวัดรางหมันนะครับ ซึ่งในช่วงวันหยุดที่4วันที่ผ่านมานะครับลุงโตก็ได้ไปทำบุญไหว้พระที่วัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เลย ถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับชมความงดงามของ พุทธศิลป์นะครับต่างๆนะครับที่ศาสนสถานที่
ด้านหน้าศาลวิหาร
อยู่ภายในวัดนะครับ
หรือจะไหว้ตรงราหูก็ได้นะครับจุด
ปัจจุบันก็มีพุทธศาสนิกชนนะครับไป
ธูป คนละ12 ดอกนะครับ
ทำบุญไหว้พระที่วัด เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็ถ่ายภาพที่หน้าวิหารอายุยืนนะครับ ก็งดงามมากนะครับ สร้างด้วยความวิจิตรนะครับ มีพุทธศิลป์ต่างๆที่งดงามครับ มีพื้นที่จอดรถมีลานจอดรถที่สะดวกสบายนะครับมีร้านค้าจำหน่ายอาหารก็มากมายนะครับ มี ร้านกาแฟด้วยนะครับท่านที่ชอบกาแฟก็มีร้านกาแฟภายในวัดนะครับเปิดให้บริการ วัดก็งดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ สำหรับในปีนี้นะครับหลวงปู่แพ้วท่านก็มีอายุ97 ปี 77 พรรษานะครับ ภายในวิหารอายุยืนนะครับก็มีตู้เช่าวัตถุมงคลนะครับของทางวัดนะครับ ซึ่งอยู่ภายในวิหารนะครับ ด้านหน้าวิหารนะครับที่ลุงโตก็เคยเล่าให้ฟังแล้วนะครับก็มี พระพุทธรูป คู่วัดนะครับเป็นพระพุทธรูปสมัยโบราณนะครับ หลวงพ่อดำนะครับหลวงพ่อดำเป็นพระพุทธรูปยุครัตนโกสินทร์นะครับ ซึ่งถ้าท่านใดมา ไหว้พระที่วัดก็จุดธูปเทียนตรงนี้นะครับเป็นจุดที่จุดธูปเทียนบูชานะครับ ภายในวิหารนะครับก็มี องค์พระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะครับก็มี พระพุทธชินราชนะครับแล้วก็หลวงพ่อโสธรนะครับและหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ3องค์นะครับซึ่งทั้ง3องค์นี้นะครับก็เป็น พระที่หลวงปู่แพ้วท่านได้เททองหล่อด้วยตัวท่านเองนะครับก็ เป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ถ้าท่านมา ไหว้พระที่นี่ก็ไหว้ทั้ง3องค์ พร้อมกันได้เลยนะครับ มีคาถานะครับบูชาใต้ฐานของพระพุทธรูปทั้ง3องค์นะครับ ก็ต้องไหว้ให้ครบก่อนนะครับ เพื่อเสริมดวงนะครับเป็นสิริมงคลนะครับให้กับชีวิตนะครับ ทั้ง พระพุทธรูปทั้ง3องค์นะครับ ตั้งแต่ พระพุทธชินราชนะครับหลวงพ่อโสธรหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ หลังจากไหว้พระพุทธรูปทั้ง3องค์นะครับก็เดินขึ้นไปอีกอาคารหนึ่งนะครับเดินไปด้านหลังนะครับจะมีอาคาร2ชั้นเป็นอีกวิหารหนึ่งนะครับก็จะมี องค์หลวงปู่แพ้วนะครับ เป็นองค์หลวงปู่แพ้วรูปหล่อขนาดใหญ่นะครับเป็นรูปหล่อโลหะหน้าตัก 5.19 เมตรนะครับ ก็มากราบหลวงปู่ตรงนี้ได้เลยนะครับ สำหรับปีนี้ทางวัดก็มีงานบุญ ใหญ่นะครับในวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคม 2563 นะครับเป็นงานทอดกฐินสามัคคีนะครับซึ่งก็จะตรงกับวันขึ้น15 ค่ำเดือน 12 คือวันลอยกระทงพอดีนะครับ สำหรับบุญกฐินปีนี้ก็เพื่อสมทบทุนนะครับสร้างพระมหาเจดีย์ศรีกำแพงแสนนะครับและ สมทบ สร้างวิหารอายุยืนนะครับซื้อเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาลกำแพงแสนครับ สำหรับคลิปนี้ลุงโตก็ขอจบเท่านี้ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆสวัสดีครับขอบคุณครับ